คุณผู้ชมคะความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์เท่านั้นนะคะแต่ว่ายังครอบคลุมหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยมีจีนนั้นเป็นคู่กรณีรายใหญ่ค่ะเราจะไปติดตามที่มาของปัญหานี้และไปดูกันชัดๆเลยนะคะว่าประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้มีประเทศไหนบ้างและจุดไหนคือพื้นที่พิพาทค่ะ
เกาะแก่งที่ไร้คนอยู่อาศัยและแนวปะการังในทะเลจีนใต้ คือประเด็นสำคัญของข้อพิพาทในแถบนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณหมู่เกาะพาราเซลเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างจีน ไต้หวันและเวียดนาม ส่วนหมู่เกาะสแปรตลีย์เป็นพื้นที่พิพาทระหว่างจีน ไต้หวัน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และบรูไน น่านน้ำในบริเวณนี้อุดมไปด้วยสัตว์ทะเล ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะมีน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ นอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญอีกด้วย ปักกิ่งอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้เกือบทั้งหมด โดยอ้างอิงจากแผนที่ที่ทำขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก่อนที่ไต้หวันจะแยกตัวออกจากจีน ซึ่งนั่นถือเป็นครั้งแรกที่จีนเริ่มอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ หนึ่งในคู่ขัดแย้งที่มีปัญหากับจีนมากที่สุดคือเวียดนาม ซึ่งจีนเข้ายึดหมู่เกาะพาราเซลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลังเกิดการปะทะกัน ขณะที่เวียดนามอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของเวียดนามมาตั้งแต่ยุคบรรพชน พร้อมกล่าวหาว่าจีนคุกคามเรือของเวียดนาม ส่วนฟิลิปปินส์มักจะเกิดการปะทะกับจีนอยู่บ่อยครั้ง บริเวณแนวโขดหินสกาโบโร จนฟิลิปปินส์ต้องนำข้อพิพาทดังกล่าว เข้าสู่การพิจารณาของศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ณ กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ ขณะที่หลายประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่พิพาทต่างยึดครองเกาะหนึ่งแห่งหรือมากกว่านั้น ซึ่งแม้ว่าเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ไต้หวัน และบรูไนจะมีข้อพิพาทในพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่ แต่ทั้งหมดกลับกังวลต่ออำนาจทางทหารของจีนมากกว่า จีนเริ่มสำรวจน้ำมันและแก๊สธรรมชาติรวมถึงสร้างเกาะเทียม ซึ่งมีทั้งท่าเรือ รันเวย์สำหรับเครื่องบินทหารด้วย ขณะที่สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นได้เข้ามาลดทอนอิทธิพลของจีน ด้วยการสร้างความสัมพันธ์ทางทหารกับเวียดนาม ฟิลิปปินส์ และไต้หวัน รวมทั้งยกเลิกการห้ามค้าอาวุธ เปิดปฏิบัติการทางทะเลร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการทำสนธิสัญญาด้านกลาโหมระหว่างกัน นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังใช้วิธีแล่นเรือเฉียดและบินผ่าน เพื่อยืนยันสิทธิ์เดินเรือในพื้นที่พิพาทได้อย่างเสรี โดยมีออสเตรเลียและญี่ปุ่นให้การสนับสนุน ข้อพิพาททางทะเลที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิต และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากไม่มีการบริหารจัดการพื้นที่ทางทะเลร่วมกัน จนทำให้ปริมาณปลาลดลงอย่างรวดเร็ว